มีผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ 30 ของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน อันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ผลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 30 ที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน มีลงเตะกันหลายคู่นะครับ คู่แรก วัตฟอร์ด เปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามไป 1-1 ไบรตันเอาชนะอาร์เซนอล 2-1 ตั้งแต่กลับมาเตะนะครับ อาร์เซนอลก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลย เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับวูฟแฮมป์ตัน 0-2 และคู่สุดท้ายบอร์นมัธแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป 0-2 จากผลการแข่งขันทั้งหมด เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอัปเดตล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูงลิเวอร์พูลแข่ง 29 นัด มี 82 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 แมนซิตี้แข่ง 29 นัด มี 60 คะแนน อันดับที่ 3 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 30 นัด มี 54 คะแนน อันดับที่ 4 เชลซีแข่ง 29 นัด มี 48 คะแนน อันดับที่ 5 แมนยูไนเต็ดแข่ง 30 นัด มี 46 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 6 อย่างวูฟแฮมป์ตัน แต่ลูกผลต่างประตูดีกว่า อันดับที่ 7 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 29 นัด มี 44 คะแนน อันดับที่ 8 ท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับที่ 9 คริสตัลพาเลซต่างก็แข่ง 30 นัด และมี 42 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 10 อาร์เซนอลแข่ง 30 นัด มี 40 คะแนน มาดูกันต่อที่ครึ่งล่างของตารางคะแนน อันดับที่ 11 เบิร์นลีย์แข่ง 29 นัด มี 39 คะแนน อันดับที่ 12 เอเวอร์ตันแข่ง 29 นัด มี 37 คะแนน เท่ากับเซาท์แฮมป์ตันที่แข่งมากกว่าอยู่ที่ 30 นัด อันดับที่ 14 นิวคาสเซิลแข่ง 29 นัด มี 35 คะแนน อันดับที่ 15 ไบรตันแข่ง 30 นัด มี 32 คะแนน อันดับที่ 16 วัตฟอร์ด แข่ง 30 นัด มี 28 คะแนน อันดับที่ 17 เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง 30 นัด มี 27 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 18 อย่างบอร์นมัธที่อยู่ในพื้นที่โซนตกชั้น อันดับที่ 19 แอสตันวิลล่า แข่ง 29 นัด มี 26 คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 20 นอริชซิตี้ แข่ง 30 นัด มี 21 คะแนน ปิดท้ายกันที่อันดับดาวซัลโวล่าสุดก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันดับนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ยิงไปที่ 19 ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ 2 โอบาบายองจากอาร์เซนอล 17 ประตู อันดับที่ 3 มี 3 คนนะครับ กุนอาเกโรจากแมนซิตี้ โมฮัมเหม็ดซาลาจากลิเวอร์พูล แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตัน ต่างก็ยิงไปคนละ 16 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 6 มาคัสแรชฟอร์ดจากแมนยูไนเต็ดยิงไป 14 ประตู ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนในวันอาทิตย์ยังมีลงเตะกันอีกหลายคู่เช่นเคยนะครับ เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ